ไม่ได้ประมาณ20เท่าไหร่ไม่แน่ใจค่ะช่วงนั้นเดือน
เดือนกุมภาใช่ไหม
คือต่างคนต่างนัดแล้วก็ไปเจอกันที่นั่นแล้วก็
กุมภาค่ะ ใช่ไม่ค่ะไม่ได้ต่างคนต่างนัดค่ะคือเอาว่างอะค่ะใครว่างตอนไหนก็ไปตอนนั้นเท่านั้นเอง
อ๋อไม่ได้ไปจดพร้อม
ไม่ทะเลาะ
ไม
กัน
่
ก่อนหย่านี่แยกกันอยู่กี่เดือนนะพี่แป้ง
ก่อนหน้านี้
ประมาณเดือน2เดือนนะคะ
ประมาณช่วงต้นปีแยกกันอยู่แล้วกุมภา
ใช
ก่อ่นหน้านี้แบบทางครอบครัวทั้งสองฝ่ายแบบว่าให้มาคุยกันอี
จดทะเบียนหย่า
มีไกล่เกลี่ยมีอะไรเงี้ย
กรอบไหมเออแบบ
มันก็ต้องมีมันก็ต้องผ่าน
มันขนาดนั้นเลยเหรอลูกอะไร
process พวกนี้อยู่แล้วแต่อย่างที่บอกว่าทางครอบครัวเขาก็เห็นปัญหามาตั้งแต่ต้นว่ามันไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมีเมื่อ2-3เดือนที่ผ่านมาเขาก็เห็นว่าแบบโอเคมันไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างพอสมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเขาก็เห็นความเป็นไปอะเนาะแต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรหรือเรารู้สึกอะไรคือเราก็ปรึกษาพ่อแม่ตัวเองตลอดแล้วเราก็เหมือนเวลามีปัญหาอะไรบ้างก็คุยกับเขาอะเขาก็บอกว่าโอเคก็เขาก็ถ้าเกิดว่าลูกไม่มีความสุขหรือว่าถ้าลูกคิดว่าทางนี้มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดยังไงเขาก็ support เรา
เสียดายเวลาไหมคะ
ไม่ได้เสียดายเวลาหรอกค่ะอย่างน้อยก็ได้เรียนรู้คนหนึ่งคนที่เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันมา
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่แป้งอยาก
อยากจะแก้หรืออยากจะบอกอะไรไหมคะ
ย้อนเวลากลับไปได้ก็คงแต่งอะค่ะเพราะว่าอย่างประสบการณ์ครั้งนี้มันก็สอนมันทำให้แป้งโตขึ้นเยอะมากพอสมควรมันไม่ใช่ว่าแบบ มันไม่ได้เหมือนแฟนกันสมัยวัยรุ่นที่รักและเลิกอะแต่คือจากประสบการณ์ครั้งนี้มันก็ทำให้แป้ง แข็งแรงขึ้นเยอะมาก
หลังจากนี้ขอทำงานก่อน
หลังจากนี้ขอแบบโฟกัสที่งานอย่างเดียวเลย
เจอกันต่อไปเจอกันได้ไหมคะ
เจอได้ค่ะ
พี่แป้งจะกลัวการแต่งงานไปเลยเหรอ
ก็ ไม่ได้คิดว่า <laughs> ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ค่ะ
โอเคเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>